กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.แจ้งแล้วเงินพิเศษ 100 ถึง 250 บาท 6 เดือนผู้สูงอายุ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เช่นเคยเป็นข่าวของพ่อแม่พี่น้องผู้สูงวัยทุกท่านนะคะ ก็อย่าพลาดและติดตามข่าวสารกันในคลิปนี้ โดยพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามาสำหรับเงิน 100-250 บาทที่ได้รับเงิน 6 เดือนนั้นทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับรายละเอียดนะคะว่าได้รับเงินกันอย่างไรบ้าง และเป็นเงินอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกัน ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ และส่วนใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ซึ่งแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านกลุ่มผู้สูงวัยทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยสำหรับข่าวสารนี้นะคะ ซึ่งก็มีข่าวสารออกมานะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับเงิน 100-250 บาทต่อเดือน นาน 6 เดือนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ช่องนะคะก็ได้หาข้อมูลมาฝากทุกท่านนะคะ โดยมีการแจ้งนะคะว่าสำหรับข้อมูลบนช่องทางออนไลน์เรื่องรัฐบาลเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงวัยเป็นเงินพิเศษนะคะ ได้รับ 100-250 บาทต่อเดือน ก็ได้รับแบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงวัยนะคะ ได้รับกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเป็นข่าวเก่านะคะ ซึ่งก็มีการบิดเบือนและก็นำมาแชร์กันต่ออีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ชี้แจงนะคะว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลเก่านะคะ โดยเบี้ยยังชีพพิเศษนี้นะคะ คนละ 100 ถึง 250 บาทต่อเดือนทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ให้แก่ผู้สูงอายุผู้สูงวัยทุกท่านตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 นะคะรวมทั้งสิ้น 6 เดือนนะคะได้มีมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2565 อนุมัติในหลักการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุซึ่งก็แสดงว่าเป็นเงินที่ทางรัฐบาลแจกจริงแต่แจกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงวัยได้รับกันไปแล้วนั่นเองมีการนำมาแชร์กันต่อนะคะก็ฝากบอก ต่อกันไปด้วยนะคะว่าข่าวนี้เป็นข่าวเก่าและณตอนนี้นะคะทางรัฐบาล ยังไม่มีการแจกเงินผู้สูงอายุแต่อย่างใดเลยนะคะโดยสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางทุกท่านนะคะยังได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเหมือนเดิมอยู่นะคะที่ทางกรมบัญชีกลางได้จ่ายเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มเปราะบางทุกท่านเหมือนเดิมนะคะยังไม่มีการแจกเงินพิเศษแต่อย่างใดนั่นเองวันนี้มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทุกท่านแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วและถ้าหากใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ วันนี้นะคะทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ